ครับสวัสดีครับ ผมกุ้งขุนศิริฟาร์มสวนเกษตรเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้มา หว่านปุ๋ยที่ นาที่หนองแวงนะครับ สีสีขอรภูมิครับนาห้าไร่ครับเราใช้
ค่ะ
นะครับ
ยัง
จุ๋มแจม
ครับ
นุ่นหลง หลงสวัสดีครับ ครับ มากันสี่คนนะครับ นี่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับเป็น ปุ๋ย ขี้ไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอัดเม็ด อบแบบไซโลนะครับที่ผ่านกระบวนความร้อนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับนี่ก็ใส่สามถุงนี้ก็เป็น อันนี้เป็น พี จี พี อาร์ นะครับตัวเร่งรากนะครับ ครับให้ ต้นข้าวสามารถที่จะหาอาหารได้ ให้มีรากเยอะแล้วก็สามารถจะหาอาหารได้มากขึ้นนะครับ นะครับผม แล้วก็ใส่ อันนี้ครับกลุ่มละลายครับกลุ่มละลายฟอสเฟตเพื่อที่จะ ไปเพราะว่า ธาตุอาหารฟอสเฟตพวกนี้มันมีอยู่ในดินอยู่แล้วเพื่อที่จะเราใส่นี้ไปเพื่อให้มันไปละลาย นะครับฟอสเฟตที่อยู่ในดินนี้เพื่อให้พืชได้กินได้ง่ายขึ้นนะครับได้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่นะครับส่วนผสมไปหนึ่งถุงนะครับเรามากี่ถุงหมดหกถุงใช่ไหม หก
อย่างละถุงละ
เอ่อสาม เก้า
ตอม
นั่นเหรอ
จริงอยู่อ่ะจอบครวนมั้ง
เอาแล้วก็ผมใช้ฮิวมัสปุ๋ยของผมนะครับอินทรีย์นะครับ สารอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับธรรมชาติของฮิวมัสลงฮิวมัสไปด้วย อีก หนึ่ง เฮ้ยมันมันมีนั่นนะ
อินทรีย์
นะครับผม
หมดเลยบ่
มีถุงอยู่ข้างใน ฉีกเลย นี่นะครับ ใส่ราดลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเข้าไปหว่านนะครับ ครับ ทำนานะครับเรา ไม่แปลงนี้เราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะฮะ ใช้วัสดุอินทรีย์ล้วนๆ ใช้น้ำหมักกับปุ๋ยอินทรีย์ นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัว จี พี อาร์ กับ ตัว กลุ่มละลายฟอสเฟตแล้วก็ฮิวมัสไปจับ อยู่กับตัวปุ๋ย นะครับ ตัวปุ๋ยขี้ไก่นะครับ นะครับ โอเคครับผมขอจบการผสมปุ๋ยแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ